เมื่ออากาศหนาวจัดนะครับ ดู จะฟื้นไม่ฟื้นนะครับ อ่ามาลูกมา ฟื้นยังอ่าเริ่มดีขึ้นนะครับ นะครับเมื่อเช้านะครับ ไปล้างบ่อกบ เมื่อเช้าไปล้างบ่อกบ แล้วก็ตัวแข็งเลยอากาศมันหนาวเนาะ ก็เลยมาตากแดด แล้วก็มาคลุมผ้า อ่ะ เริ่มดีขึ้นแล้วไป อันนี้เป็นพ่อพันธุ์นะ เอออากาศมันหนาว อ่ะตากแดดสักนิดนึง ลงเย็น ไป ไปเดี๋ยว ดีขึ้นแล้วใช่ไหมดีขึ้นยัง อืม เมื่อเช้า กล้ามเนื้อแข็ง เกร็งหมดเลยนะครับก็ ทุกปีนะครับก็สูญเสียแบบนี้แหละนะครับ อันนี้เริ่มดีขึ้นแล้วนะครับ เริ่มดีขึ้นอันนี้รุ่นพ่อแม่พันธุ์ อันนี้เป็นตัวผู้นะครับท่านผู้ชมนี่ นี่เนี่ยอ่าอ่าบิดบิดหน่อยมา บิดหน่อยนี่นี่ เห็นไหม นี่ นี่โอ้นี่นี่ ตรงคางเขาก็จะดำ นะครับอากาศมันหนาวนะครับช่วง หนาวจัดไปเจอเมื่อเช้านึกว่าเรียบร้อยแล้ว นะครับ ก็เลย ให้โดนน้ำอุ่นๆนะครับ ให้โดนน้ำอุ่นๆหน่อยแล้วก็มาตากแดดแล้วคลุมผ้าไว้ ไหวยังไปไหวแล้ว ตากแดดสักนิดนึง สร้างความอบอุ่นก่อนนะครับสร้างความอบอุ่นก่อน นะครับ เมื่อเช้าเนี่ยตาก็ปิดนะ ตาปิดหมดเลย กล้ามเนื้อเหยียด แข็ง ทั้งหมดเลย ไปไปดูดิไหวไหมไป ไปเดี๋ยวเอาลงบ่อก่อน ไปไป นึกว่าจะไม่รอดละ อ่ะ ไป นะครับก็โอเคละเดี๋ยวค่อยมาดูระยะ นะครับ อ่าดีขึ้นการหายใจก็เริ่มดีขึ้นแล้ว นะครับ แต่ก็เดินดูมาเดินดูอาการเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวถ้าไม่ดีก็เดี๋ยวก็จะจะไปตากแดดเหมือนเดิม เออนะครับ จะไปตากแดดเหมือนเดิมแล้วก็คลุมผ้าไว้นะครับเดี๋ยวค่อยลงมาปล่อยในบ่อ นะครับเพราะช่วงเช้าเนี่ย อ่าบ่อก็จะ แดดส่องไม่ถึงนะครับสักประมาณสิบเอ็ดโมงเที่ยงเนี่ยแดดส่องถึงจะส่องถึง ไหม อืม อืม สีผิวเริ่มดีแล้วขาคืออะไรเริ่มโอเคแล้ว อ่ะ